แล้ววันนี้เนี่ยก็มาถึงแล้วนะครับกับคลิปของการดวลข้ามเซิร์ฟกับคุณกัมแมนพลังหนึ่งร้อยล้านนั่นเองนะฮะและแน่นอนครับว่าเมื่อมีตัวละครใหม่เข้ามาเนี่ยพลังของคุณกัมแมนนะครับจะมากขึ้นแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเรามาลองดูทีมของคุณกัมแมนก่อนเลยกันนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะซึ่งต้องบอกครับว่าเยอะมากๆครับมาดูฮะนี่ครับพลังหนึ่งร้อยสิบห้าล้านสี่แสนห้าพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเยอะมากแล้วก็ตัวละครครับดวงล่างสองนะครับหกดาวห้าดาวม่วงปู่บอมหกดาวห้าดาวม่วงกระบองเหล็กล่างสองนะครับหกดาวห้าดาวม่วงจักรพรรดิเด็กล่างสองนะครับเจ็ดดาวห้าดาวม่วงแล้วก็คิงล่างสองนะครับหกดาวห้าดาวม่วงโบรอร่างสองนะครับเจ็ดดาวห้าดาวม่วงนะครับตัวละครโหดมากและก็รูปโปรไฟล์คิงนะครับพลังหกสิบแปดล้านนะครับมีตัวละครอย่างปู่บอมนะครับด้วงร่างสองนะฮะโบรอสแล้วก็กระบองเหล็กแล้วก็คิงร่างสองนะครับจักรพรรดิเด็กร่างสองนะครับก็คือพลังไม่ค่อยได้ห่างกันเท่าไหร่นะซึ่งเราจะมาลองดูนะครับว่าคุณกัมแมนเนี่ยจะสามารถปิดลงได้ใน turn ที่เท่าไหร่นั่นเองนะฮะนี่ครับตัวละคร bug อย่างคุณกัมแมนครับใช้เป็นโมเดลของไซตามะนั่นเองนะฮะเปิดมานะครับเป็นฝั่งของคุณกัมแมนที่ได้เปิดก่อนโดยเจ้าคิงนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นพาร์ทสิบสองทั้งหมดนั่นเองนะฮะสวยมากนะครับลูกน้องโคตรเยอะไปแล้วคิงร่างสองครับขอคิงเอ็งจินก่อนหนึ่งทีฮะบีบหัวใจไปครับทำลายโล่ไปก่อนหนึ่งครั้งครับหมายชีบะย้ำตัวละสองล้านเจ็ดนะครับแรงมากโอ้โหโดนคิงแรงจัดนะฮะ โอ้โหหกล้านหนึ่งนะผู้ชมแรงมากนะฮะฝั่งนู้นก็มีการโจมโจมตีกลับมาบ้างนะครับแต่ว่าอยู่หลักแสนเท่านั้นเองยังไม่ทำลายโล่นะฮะไปครับจักรพรรดิเด็กครับชิบะบอมไปก่อนหนึ่งทีฮะเข้าไปที่เจ็ดสิบห้าล้าน damage นะครับโอ้โหแรงจัดท่านผู้ชมจักรพรรดิเด็กเนี่ยโล่ปู่บอมหายไปแล้วนะฮะนี่ครับโดนย้ำเข้าไปถึงกระแตกเลยเหมือนกันเอาเลยฮะลูกน้องของบูรอสเนี่ยใกล้ระเบิดเหมือนกันครับระเบิดเข้ามาฮะเมื่อกี้มองไม่เห็น damage ด้วยนะครับมองไม่ทันนะเอาแล้วโจมตีเข้ามาต่อครับโอเคฮะมีการสะท้อนกลับไปนิดนึงครับไปแล้วโบรอสครับได้ถ่ายโบรอสไปหนึ่งทีฮะยางยิง beam ไปหนึ่งครั้งครับโอ้โหเก้าสิบสามล้าน damage ท่านผู้ชมยิงตัวละครตัวเดียวโคตรแรงฮะคิงฝั่งนู้นเข้ามาบ้างครับคิงเอ็งจินมาหนึ่งทีครับหมาชิบะย้ำเข้าไปครับย้ำเข้าไปลูกโอเคมีการสะท้อนกลับมานิดนึงครับไปแล้วกระบองเหล็กได้หวดใส่ด้วงไปทีนึงครับที่แปดล้านห้านะครับหวดไปหวดมาที่ยี่สิบห้าล้าน damage นั่นเองนะครับโอ้โหแรงจัดฮะโจมตีเข้าไปครับมีการโดนสะท้อนกลับมานิดนึงครับกระบองเหล็กเข้ามาเต็มปกติไปทีนึงหมาชิบะย้ำครับเอ้ยเริ่มแรงนะสี่ล้านสี่แล้วนะโอ้โหแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับหมาครับดวงต่อยปกติเข้ามาครับสิบสองล้าน damage เลยนะโอ้โหนี่เป็นการโจมตีปกติกันใช่ไหมเนี่ย เหมือนกับผม ulti แล้วนะโอเคโจมตีกันไปลูก ตีเข้ามาครับหมาชิบะยังคงยืนอยู่นะฮะนี่ครับโดนพลังไปฮะโจมตีเข้ามาครับฝั่งนู้นเนี่ยเหลือตัวละครอย่างด้วงกับกระบองเหล็กเท่านั้นนะฮะไปครับจะหมดใน turn ที่หนึ่งละโอเคมีการส่งท้ายก่อนทีหนึ่งนะครับฝั่งคุณกระแมนยังครบหกตัวอยู่เลยอ่ะไปแล้วคิงเอ็งจินครับบีบใส่ด้วงอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หมาชิบะย้ำย้ำเข้าไปลูกโดนล้ำอีกล้ำหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปืนเก็ตลิงไงยิงเข้าไปนะครับ ต้องแตกแล้วนะด้วงในแบบนี้นะถ้าเจอกระบองเหล็กน่าจะหายได้แล้วนะครับไปฮะชีบ้าบึ้มเข้าไปทีนึงนี่ครับตายไหมยังไม่ตายนะครับน่าจะโดนบูรอสไถ่ตายเนี่ย เฮ้ยน่าจะตายก่อนหรือเปล่า อุ้ยลูกน้องย้ำตายฮะโอ้โหตายนะผู้ชมโชคดีจัดครับโบรอสไม่ได้ถ่ายครับถ้าโบรอสถ่ายเนี่ยน่าจะมีตัวละครที่ฝั่งเราเนี่ยที่แตกบ้างนะครับโอ้แต่ว่ากระบองเหล็กเกิดขึ้นมาก็ถ่ายหายได้เยอะเหมือนกันนะมาเลยครับกระบองเหล็กครับควงกระบองมาหนึ่งทีฮะใส่ด้วงไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ลูดไปลูดมาฮะตัวละครเอ้ย ยืนโหดนะปกติแล้วเนี่ยคุณกัมแมนก็จะตายแล้วก็เหลือตัวละครอย่างกระบองเหล็กนะครับอู้รอบนี้มาโหดครับมาเหนือเลยรอบนี้ไปไงกระบองเหล็กฝั่งคุณกัมแมนครับหวดกลับไปบ้างครับหวดไปหวดมาฮะฝั่งนู้นขอแตกเหมือนกันเขาก็ลุกขึ้นมาครับหวดกลับใส่คุณกัมแมนไปหนึ่งครั้งครับก็ฝั่งคุณกัมแมนถึกเหลือเกินนะฮะด้วงไม่ยอมเหมือนกันนะฮะด้วงขอใส่กระบองเหล็กหนึ่งครั้งแล้วกันนะฮะเมื่อกี้นายต่อยใครเหมือนกันเอาเลยฮะหวดกันไปครับลูกน้องเนี่ยยังคงยืนอยู่เลยนะ <laughs> ยืนสง่ามากเลยนะครับตัวละครแถวหลังเนี่ยโอเคครับโดนแรงบิดไปหนึ่งครั้งฮะ โจมตีเข้าไป เอาแล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับน่าจะหมดตายเกิดแล้วนะน่าจะโดนรอบนี้น่าจะแพ้แล้วนะครับ โอเค โดนในรอบโอ้ยังไหวอยู่นะยังยืนไหวอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะตายในรอบนี้แหละ โอเคครับโดนคิงเอ็งจินอีกหนึ่งครั้งนะครับทำลายโลกแล้วทำลายโลกอีกนะครับมีการฮิวใส่ทีมด้วยนะครับทำให้ทีมของเราเนี่ยเลือดเต็มขึ้นมาแล้วนะครับเอาละฮะกระบองเหล็กเนี่ยตายแล้วนะเหลือตัวละครอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็ปิดได้เนี่ยก็คือสามารถปิดเกมได้เลยครับโอเคกระบองเหล็กขึ้นมาครับปิดเกมเรียบร้อยฮะเป็นฝั่งคุณกันมาที่เป็นฝ่ายชนะไปใน turn ที่สามมันเองนะครับโอเคก็ พลังค่อนข้างจะห่างกันอยู่นะแต่ว่า มันก็ต้องวัดที่ตัวละครในตัวละครหนึ่งอีกนั่นแหละนะครับกระบองเหล็กเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการชนะเลยนะโอเคครับมาในคู่ที่สองนะครับก็เป็นรูปโปรไฟล์โบรอสพลังหกสิบห้าล้านนะครับตัวละครอย่างด้วงร่างสองนะครับปู่บอมโบรอสร่างสองคิงร่างสองจักรพรรดิเด็กร่างสองแล้วก็เจ้ากระบองเหล็กร่างสองนั่นเองนะฮะก็คือเป็นตัวละคร comp เดิมนะฮะจะเป็น comp ที่เป็น meta ปัจจุบันตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคนะฮะคุณกัมแมนตัว bug อยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งสีแดงนะครับคุณกัมแมนอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคครับเปิดมานะครับเป็นฝั่งของคุณกัมแมนที่ได้เปิดก่อนโดยเจ้าคิงนั่นเองนะครับได้เวลาทำลายโลกอีกแล้วคิง ไปครับบึ๊บเข้าไปทีนึงนะครับแม่โลนี่หายยิบนะฮะหมาชิบะย้ำตัวสองล้านหนึ่งฮะ คือย้ำแรงมากนะฮะแรงโพดดูดิโอ้โหโดนตัวสามล้านห้านะครับนี่ฮะเฟสเกตลิงยิงแรงนะปืนเกตลิงน่าจะยิงแรงกว่า พี จี นะครับไปครับจักรพรรดิเด็กครับชิบะลงมาหนึ่งทีครับที่หกสิบเจ็ดล้าน damage นะครับจักรพรรดิเด็กฝั่งเราเนี่ยโล่หายไปแล้วฮะโดนหมาชิบะย้ำน่าจะแตกเหมือนกันนะไปโดนทำลายไหม ยิงใส่ปู่บอมไปก่อนนะครับแล้วก็ยิงใส่กระบองเหล็กไปหนึ่งทีฮะฝั่งนู้นก็สวนกลับมาใส่ด้วงไปทีนึงฮะแล้วก็ยิงใส่ปู่บอมไปหนึ่งทีเหมือนกันเอาเลยฮะโบรอสครับได้ถ่ายเจ้าโบรอสเหมือนกันครับโอ้โหจัดจัดแนวดีจัดนี่ครับไม่โดนด้วงเลยนี่ครับเจ็ดสิบสี่ล้าน damage นะครับกระบองเหล็กก็จะหายเหมือนกันโบรอสถอยแรงมาก เออมันถ่ายกับตัวละครที่พลังใกล้เคียงกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบพลังหนึ่งร้อยล้านไม่ถ่ายพลังสิบล้านนะครับถ่ายพลังที่แบบใกล้เคียงกันแล้วโล่อะไรเงี้ยมันคือมันมันสูสีกันนะครับแต่ว่าถ่ายแรงมากอะ คือตัวละครที่ดีนะฮะจักรพรรดิเด็กครับเข้าไปครับชิบะบอมเช็คหนึ่งทีครับฝั่งนู้นเนี่ยจะยืนไหวหรือไม่นะครับยี่สิบสี่ล้าน damage นะครับฝั่งนู้นเนี่ยยังยืนไหวครับยังชิวๆอยู่นะเอาแล้วโจมตีเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับกระบอกเหล็กลุกขึ้นมาครับหมุนเข้าไปหนึ่งครั้งครับโอ้โหยี่สิบห้าล้าน damage ท่านผู้ชมโอ้แต่ฝั่งนู้นเนี่ยมีตัวละครรับ damage เยอะเกินไปนะครับ <laughs> ก็เหมือนกับฝั่งเราแหละนะครับตัวละครรับ damage เนี่ยเขาเล่นกันสิบสองตัวนะครับอืมปกติเนี่ยเราเล่นกันแค่หกตัวใช่ไหมอันนี้เขาเล่นกันสิบสองตัวเลยนะครับคือตัวละครเยอะมาก <laughs> คือลูกน้องของมันนั่นแหละนะครับ passive พิเศษเนาะโอเคครับโจมตีเข้าไปฮะโดนของคิงของฝั่งคุณกาแมนตอนนี้เนี่ยก็เลื่อนเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วนะก็ทำการยิงปกติแล้วนะครับไม่รับ damage แล้วโอเคก็จะเห็นการโจมตีแบบเข้าเนื้อกันแล้วนะก็จะเห็นว่าฝั่งคุณกาแมนเนี่ยจะเริ่มมีการสูญเสียบ้างแล้วนะฮะโอเคโจมตีเข้ามาครับโอ้โหโดนสะท้อนกลับไปครับแตกเหมือนกันนะโอ้ฝั่งคุณกาแมนหายไปหลายตัวเหมือนกันนะครับเมื่อกี้สะท้อนของเจ้าด้วงเกินไปนะฮะโจมตีเข้ามาครับด้วงเกือบแตกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ยอมตายครับถ้ากระบองเหล็กยังยืนอยู่เนี่ยด้วงจะกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับกับ passive พิเศษของมันนั่นเองดีฮะคือมันจะไม่เหมือนกับกระบองเหล็กนะครับก็คือถ้ากระบองเหล็กเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยด้วงจะไม่สามารถกลับมาได้นะ <laughs> มันต้องมีคนอยู่ในทีมคนหนึ่งนี่ฮะไปครับปั่นไปกระบองเหล็กลูกลูดไปลูดมาครับสิบหกล้าน damage ท่านผู้ชมคิงหายไปแล้วนะครับโอ้รอบนี้สูสีนะรอบนี้ทำให้ตัวละครของคุณกาแมนเนี่ยหายไปได้เยอะเหมือนกันนะครับโจมตีเข้าไปครับกระบองเหล็กนี้จะเอาเรื่องจัดนะฮะโจมตีเข้ามาครับดวงฮะโอ้ดวงยังยืนไหวอยู่ครับมาชิบะย้ำใส่ปู่บอมครับปู่บอมเกือบจะแตกเหมือนกันเอาแล้วดวงฝั่งเราครับขอย้ำใส่คุณกับแมนหนึ่งทีครับทุบเข้าไปครับไม่มีโล่ใช่ไหมเนี่ยเกือบสิบล้าน damage ท่านผู้ชมดวงนี่เปล่งประกายเลยครับว้าวแล้วเตรียมบวกครับเตรียมบวกโอเคกระบองเหล็กลุกขึ้นมาครับก็หวดใส่กันไปครับดวงฝั่งเรานี่หายไปแล้วมาเลยครับดวงฝั่งคุณกัมแมนครับเท่าไหร่ฮะ damage ที่ทำได้ครับสิบหกล้านเลยเหรอไม่ใช่สิบสามล้านนะฮะ มาชิบะก็ย้ำเข้ามานะว่าทำไมมันตีปกติมันแรงกว่าวะ เมื่อกี้ที่เราเห็นเขาตีปกติเนี่ยก็สิบสองล้านแล้วนะตีแรงมากเลยครับโอเคโจมตีกันไปต่อครับมาแล้วกระบองเหล็กครับของาช้าหนึ่งทีฮะใส่เข้าไปครับหวดไปหวดมาครับโอ้โหใส่ด้วงเข้าไปครับเกือบแตกเหมือนกันเอาแล้วด้วงฝั่งเรานะครับจะยืนไหวไหมเอ้ยอย่างนี้เนี่ยก็ทีมนี้เนี่ยสูสีนะคือสามารถฆ่าด้วงคุณกัมแมนได้แล้วก็ต่อยให้เหลือกระบองเหล็กได้อะทุบเข้าไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวด้วงคุณกัมแมนก็กลับมาแล้วนะครับเนื่องจากยังไม่ได้ตายเกิดเนาะ ในเธอน่าจะกลับมาแล้วนะฮะ โจมตีเข้ามาฮะ ปึ๊บหวดเข้ามาครับหลับเลยปะเนี่ยโอเคหลับเลย <laughs> ไม่ได้กลับมาเลยโอเคหลับเรียบร้อยฮะเป็นคุณกัมแมนที่เป็นฝ่ายชนะไปเองนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ